สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเจ้า NUENG ZEED วันนี้เราก็จะส่งของ จากคูปังมาครับแล้วเนื่องจากว่า ไปดูซีรีส์มาแล้วก็เขากินตามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลย อ๋อ สั่งของจากคูปังนะครับ แกะเลย นี่ มีกระเป๋าด้วยนะ อ๋อเฮ้ย มีอะไรอ๋อ อะไร ถุง ถุง ถุงธรรมดา ก็ที่สำคัญก็เป็นนี้ แทนแทนแทนนี่ นี่ครับ เป็นโสมนะครับทุกคนโสมแบบเป็นซองนะครับ ก็บอกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <coughs> โสมหกปีนะครับทุกคน หกปี นี่เป็นที่แกะตรงนี้ นี่แพ็คอย่างดี กล่องด้วย นี่ว้าว สวยงามครับโอ้ ดู สวยครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นซองนะครับนี่มี กล่องนี้น่าจะสิบกล่อง สิบ อ๋อ กล่องนี้สิบสิบซอง กล่องนี้สิบซองครับ ก็กล่องนี้สิบซอง สามสิบซอง อืมวันละซอง โอ้ ทุกคนดู เดี๋ยวผมให้ดูกล่องก่อนกล่องก่อนนะครับโอ้โหยังรู้นะโอ้โหเยอะ อลังการอ่ะโอ้โหวังเงาวิบวับวิบวับอืม อย่างเท่เลยอ่ะ นี่ ตรงนี้ดีกว่านี่ เอาเรามาดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะแกะดูแล้วก็ชิมให้ดูนะครับ เขาบอกว่าผมอ่านรายละเอียดนะ ไม่เหมือนซองนะนี่เลย ไม่ แบบนี้นะครับ มันจะเป็น เหมือนเจลอ่ะเหมือนน้ำเป็นน้ำนะครับ สามารถ ฉีกแล้วก็ กินได้เลยแล้วก็ผสมน้ำอุ่นก็ได้นะครับอันนี้มี น้ำหนักอยู่ที่สิบกรัมนะครับทุกคน นี่เป็นสมสมจาก สมจากเกาหลีแท้ๆนะครับนี่หกปีนะครับสมเกาหลีหกปีเขาถึงเอามาทำให้ น้ำโสมตัวนี้ให้ให้กินนะครับ ที่สำคัญของเขาก็คือตามที่ผมได้อ่านและก็รู้มานะครับ ก็จะเป็น แบบว่าปรับสมดุลร่างกาย แล้วก็เอ่อ อะไรอีกประมาณ ห้าอย่างหกอย่างเนี่ยครับแต่ผมสนสนสนใจอย่างเดียว สองอย่าง ปรับสมดุลร่างกายแล้วก็ แบบว่า สดชื่นนะแต่ไม่รู้ความเป็นจริงมันจะใช้ได้เปล่านะ ก็คือผมผมซื้อมาทดลองให้ เดี๋ยวผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอามา บอกเล่าอีกทีหนึ่งครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแค่ โสมนะครับโสม ที่คนเกาหลีเขาชอบ ฉีกซองแล้วก็ กินเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ นี่เป็นซอง นี่สามสิบซองนะครับ สิบซองสิบซองอ๋อบอกลืมลืมไปนะครับนี่ราคา สองหมื่นเจ็ด ห้าร้อย ตกอยู่ประมาณ ประมาณเกือบเกือบพันหนึ่งมั้ง ไม่ต้องดูเลทอีกทีหนึ่ง แต่สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยอ่ะ น่าจะพันพันหนึ่ง แต่เขาบอกว่ากินแล้วดีนะครับ ก็เลยชอบ ก็เลยหันมาดูแลตัวเองนะครับไม่ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วคลิปหน้าผม จะมารีวิวว่า ดื่มไปแล้วมันจะเป็นอย่างที่ เขาเขียนไว้เปล่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ